สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า มาในข่าวสั้นกันนะ อะไรที่ทำให้ตลาดแดง ตลาดแดงเพราะอะไรนะครับ ลองไปวิเคราะห์กัน แล้วก็ตั้งสติดีๆ สำหรับชาวชุมชนคริปโตเคอเรนซีนะครับ แอดจะบอกว่าภาพของตลาดแบบนี้เป็นตลาดที่ไม่ไม่ต้องเซอร์ไพรส์นะครับ เพราะว่าลักษณะตลาดเป็นตลาดซ้อนตลาด และที่สำคัญก็คือตลาดยังไม่มีกฎหมาย สอง ก็คือตลาดเล็กมาก ดังนั้นเนี่ยตลาด manipulate ได้นะครับ เราไปดูในเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นบนตลาดคริปโตเคอเรนซีกับสิ่งที่เกี่ยวข้องกับในระบบของการลงทุนโลกณปัจจุบัน อย่างที่หนึ่ง เพื่อนๆลองไปดูหุ้น NVIDIA เห็นไหมคะว่าดูตามชาร์ตนะ มีการพูดกันบ้างเลยว่าตอนนี้ NVIDIA ซึ่งเป็นหุ้นเทคนะครับ ตัวที่ใหญ่ที่สุดในโลกณปัจจุบันนี้ที่มีการคาดการณ์กันมากนะครับว่าจะเติบโตมากๆจากในเรื่องของการพัฒนา เอ ไอ โดยเฉพาะการสร้าง เอ ไอ ที่มีความจำเป็นต่อมนุษยชาติในปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็มีการลงทุนเยอะมากๆทั่วโลก ทั้งในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ในจีน แม้กระทั่งในประเทศไทยเราก็พูดถึงเรื่องของการสร้างโรงงานที่จะมีการผลิตในพวกชิป จี พี ยู พวกนี้นะครับ ทีนี้ทำไม NVIDIA ตก เกิดอะไรเกิดขึ้นกับ NVIDIA แอดจะบอกว่าอะไรก็ตามที่เป็นความต้องการของโลก มักจะเป็นเป้าของการโจมตีของทุน เทคโนโลยีส่วนเทคโนโลยี ส่วนทุนกับในเรื่องของการแสวงหากำไรบนโอกาสของสิ่งที่เรียกว่าซูเปอร์สตาร์เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นการกดลงของ NVIDIA นะครับ ก็ไม่ได้สมเหตุสมผลใดๆ ทีนี้ลองไปดูกราฟที่เป็นกราฟสีขาวนะครับ ชาร์ตสีขาว ซึ่งเป็นเรื่องของชาร์ตที่พูดถึงในเรื่องของมูลค่าตลาดเทคในสหรัฐอเมริกาที่ลดลง อันนี้มันเป็นเรื่องของ Today Today แต่ถ้าเรามีการศึกษาและการวิจัยจริงๆ ตลาดเทคโตมาก เพื่อนๆลองดูวอลลุ่มที่เป็นพื้นที่สีน้ำเงินอ่อนๆนะครับ สีฟ้าอ่อนๆเนี่ย จะเห็นได้ว่าตลาดโตขึ้น ดังนั้นการที่ตลาดจะดิ่งลงบ้างจากการที่สร้างสถานการณ์ของกลุ่มผู้ลงทุนเป็นเรื่องปกติมากๆเลย ทีนี้แล้วคริปโตเคอเรนซีไปเกี่ยวข้องอย่างไร ถ้าเพื่อนๆที่มีการติดตามแล้วก็ศึกษาวิจัยอุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซีจริงๆจะพบว่าเขาพยายามผูกอุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซีเข้ากับสองสิ่งที่อยู่บนโลกโลกปัจจุบันที่อยู่บนโลกปัจจุบันก็คือ หนึ่ง ผูกเข้ากับเทคโนโลยี เมื่อไหร่ก็ตามที่หุ้นเทคร่วง บิตคอยน์ แล้วก็คริปโตเคอเรนซีจะร่วงตาม แล้วเขาก็ผูก Bitcoin แล้วก็ Cryptocurrency เข้ากับตลาดเงิน เมื่อไหร่ก็ตามที่นโยบายทางด้านการเงินของเจอโรม พาเวล กระทบต่อในเรื่องของตลาดทุน ตลาดคริปโตเคอเรนซีก็จะร่วงตาม ในภาคของตลาดเงินเป็นสิ่งหนึ่งที่ซีซี่พูดมาโดยตลอดว่า อุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซีควรจะมี stablecoin ที่เป็นอัลกอริทึมที่ไม่ผูกกับ ดอลลาร์ แต่ผูกกับระบบของตลาดคริปโตเคอเรนซีทั้งหมด เช่น Bitcoin หรือคริปโตเคอเรนซีตัวอื่นๆ ซึ่งมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วใน เอ่อ ยู เอส ที ซี โดคอนคิดคอนเซปต์นี้ แล้วก็ถูกโจมตีไหมครับ มาในตอนหลังการสร้าง stablecoin เนี่ยทุกคนจะพยายามเลี่ยงไม่แยกตัวออกจากระบบการเงินของสหรัฐอเมริกาก็ยังไป peg กับดอลลาร์นั่นเอง แล้วก็ในฝั่งยุโรปก็เอาไป peg กับยูโรนั่นเอง เห็นไหมครับ ว่าการเล่นเกมบนตลาดทุนเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ เมื่อวานนี้แอดมีการติดตาม ตลาดคริปโตเคอเรนซีตอนนั้นอยู่ที่วัดนะครับ ก็จะมีเวลาว่างและอาจารย์ผู้ใหญ่ท่านก็คุยอยู่กับพระอาจารย์ ส่วนแอดก็เนื่องจากว่าพักผ่อนน้อยนะครับ แอดก็แยกตัวมาที่ศาลาก็ มีการดูข้อมูลข่าวสารเมื่อวานนี้ แอดเจอภาพของตลาดผิดปกติมากๆเลยคำว่าผิดปกติก็คือ หนึ่ง ก็คือคนที่อยู่ในกลุ่มแอดคอย กับคนที่อยู่ในกลุ่มบิตคอยเนี่ยทะเลาะกัน ซึ่งเหมือนกับความรู้ของเขาก็คือเขามองว่าตลาดมันมีเงินอยู่เท่านี้แหละนะครับ และจะไม่มีวันโตไปกว่านี้เลย ดังนั้นเนี่ยเขาก็แย่งตลาดกัน ส่วนในฟากฝั่งของสัญลักษณ์ของแอดคอยที่ดังมากๆในปัจจุบันนี้ก็คือ เอ็กซ์ อาร์ พี เพราะมันจะเป็นระบบเส้นเงินโลกนะครับ แล้วมันน่าจะเป็นแบบนั้นด้วยนะครับ ทีนี้ก็ถูกโจมตีว่า เอ็กซ์ อาร์ พี มันไม่มีอะไรเลย แล้วก็บล็อกเชนมันเป็นบล็อกเชน centralized ซึ่งสามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้ จะมิ้น เอ็กซ์ อาร์ พี ออกมาในตลาดเท่าไหร่ก็ได้ อันนั้นคือ Bitcoin ในฟากฝั่งของ เอ็กซ์ อาร์ พี ก็ว่า Bitcoin บอกว่ามันไม่ได้มีคุณค่าอะไรเลย เพราะมันไม่ได้มีระบบของการทำงาน ที่จะบอกว่า Bitcoin มีประโยชน์อะไรกับโลกใบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วแอดจะบอกว่า พวกเขาซึ่งส่งอิทธิพลขนาดนั้น เขาไม่น่าจะไม่มีความรู้ จริงๆมันเหมือนเป็นทฤษฎีสมคบคิดเหมือนแกล้ง ที่จะ ทะเลาะกันแล้วก็หาเรื่องใส่กัน บนผลประโยชน์อะไรบางอย่าง แอดจะบอกว่าแอดไม่เคยเชื่อคำว่าตัวจริงบน Bitcoin หรือตัวจริงบน Cryptocurrency หมายความว่ารักมากๆอะนะครับแอดไม่เคยเชื่อใครยกเว้นเชื่อในตัวของ ซีซี่ แอดเชื่อซีซี่มากเพราะว่าซีซี่พูดเรื่องจริง แล้วแอดก็เชื่อคนหนึ่งเชื่อไหมว่าหลายคนอาจจะไม่เคยไม่คิดว่าแอดจะเชื่อแอดเชื่อจัสตินซันเพราะว่าคนพวกนี้เป็นคนอุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซีมันมักจะพูดเรื่องจริงแต่จัสตินมันมีความ tricky มันมีการปั่น ซึ่งมันเป็นพฤติกรรมของเอ่อยังไงดีล่ะนิสัยคนจีนมันจะมีทำอะไรก็ตามเป็นเกมเป็นการพนัน ถ้าคุณพลาดเข้าไปเล่น คุณก็จ่ายให้กับเขานั่นเองนะครับทีนี้สิ่งที่แอดเจอก็คือมันเป็นไปไม่ได้ที่คนสองกลุ่มจะมาทะเลาะกันเพราะว่า Bitcoin เรารู้กันอยู่แล้วว่ามันจะเป็น Bitcoin Reserve มันคือทุนสำรองมันจะไปในเวนั้นแน่นอนมันคือ Digital Gold นะครับแล้วก็ เอ็กซ์ อาร์ พี เป็นคือระบบปฏิบัติการของธนาคารซึ่งจะเข้ามาทำงานในลักษณะที่เป็นเส้นเงินโลกมันคือแบบนั้นดังนั้นเขาไม่ควรทะเลาะกันสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือทฤษฎีสมคบคิดอีกอันหนึ่งที่แอดเจอเมื่อวานนี้มีคนเอากราฟนะครับซึ่งเป็นกราฟของเอ่อ Bitcoin แล้วเขามาตั้งสมมติฐานแล้วเขาบอกว่าเหตุการณ์ในการขาย Bitcoin ช่วงนี้เหมือนต้องการที่จะให้ Bitcoin ต่ำกว่านี้หรือไซด์เวย์ไปแบบนี้แหละเขาทำไปเพื่ออะไรกันนะอันนี้คือหนึ่งคำถามของเขาแล้วสองเมื่อไหร่นะเขาจะพออันนี้คือเป็นคำถามสองคำถามซึ่งแอดก็ไม่ได้แคปไว้นะครับเพราะว่าแอดมองว่ากราฟมันไม่เคยทำนายอนาคตได้แล้วการ manipulate เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะ Wall Street เพิ่งจะได้รับไฟเขียวให้เข้ามาเก็บคริปโตเคอเรนซีได้ยังไงเขาก็จะเอา benefit ตรงนี้เต็มที่อยู่แล้วดังนั้นสำหรับคำอธิบายของแอดว่ากลัวไหมกับตลาดตรงนี้ no ไม่ไม่กลัวเลยแล้วแอดกลับมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วภาพที่เห็นของตลาดเนี่ยกับยิ่งมีความชัดเจนว่าใน สองพันยี่สิบห้า วาวของระบบการเงินจะเกิดขึ้นแน่นอนเพราะตอนที่ร่วงแรงซื้อของคริปโตเคอเรนซีในแต่ละตัวสูงมากแต่กดให้ต่ำเพื่อให้ขายออกแล้วตัวเองก็โกยเอาจริงๆเนี่ยพูดกระดำตรงนะอยากมีเงินแต่ไม่มีนะ <laughs> อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวไปดูในกลุ่มน้องหมาน้อยออมทองคลิปวันนี้ที่มันเป็นคลิปที่สี่แปดห้านะครับก็จะพูดถึงเรื่องแบบนี้ไว้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับมันไม่สามารถต่อ ดี เอ็น ได้เลยเป็นเยอะมากแล้วก็แอดติดประชุมวันนี้งานเยอะมากๆเลยนะครับตอนนี้ที่อ่านข่าวให้กับเพื่อนๆอยู่ตอนที่ สิบสี่ นกว่าๆเนี้ยนะครับ ก็เป็นช่วงเบรก แล้วก็ยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะครับ ก็ห่วงเพื่อนๆ ก็เลยรีบมาทำคลิปให้อธิบายให้ฟังว่าไม่ได้มีเหตุผลอะไรเลย อยู่ดีๆก็เท ซึ่งลักษณะที่เป็นการเทลักแบบลักษณะแบบนี้นะครับ มันคือเป็นเรื่องของทฤษฎีสมคบคิดทั้งนั้นแหละนะครับ ตลาดทุนกับทฤษฎีสมคบคิดเราอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวเป็นเรื่องปกติมากๆ ตราบใดที่มีวาฬ แล้ววาฬเขาคือกลุ่มเดียวกัน Wall Street เนี่ย ธนาคารทั้งหมดมันเป็นสมาคมธนาคารนะเพื่อนๆ เวลามันจะทำอะไรก็ตามนะครับ เขาคุยกันมาหมด เขาไม่เคยแยกออกจากกันในเรื่องของกำไรนะ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ